แทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF514T รุ่นขายดี ทน แรง รอบจัด ประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมนะคะรุ่นนี้ วันนี้ตั๊กจะพาทุกคนมาชมรถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF514T มือ 2 เกรด A ของทางร้านอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้มีลูกค้ายื่นเอกสารผลอนุมัติแล้วนะคะ ช่างก็จะนำรถมาเช็คล้างนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ขัดเงานิดหน่อยนะคะ ทำผาน ผานเป็นผาน 5 ใบของ CMT นะคะ ก็เปลี่ยนบ้องเป็นผาน 6 นะคะ รถของทางร้านเรานะคะ ก็สวยอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ เช็ดๆล้างๆนิดหน่อยค่ะ ก็สามารถนำไปส่งมอบให้กับลูกค้าได้เลย เดี๋ยวตั๊กจะพาไปส่งมอบให้กับลูกค้าในพื้นที่กันนะคะ ค่ะ รถก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านลูกค้ากันค่ะ
10 กว่า
ค่ะ อันนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ น้าทองอยู่เป็นลูกค้าในพื้นที่ค่ะ ก็เป็นแฟนคลับของทาง YouTube เราด้วยนะคะ น้าทองอยู่บอกว่าติดตามคลิปหลายๆคลิปแล้วนะคะ ก็รู้สึกถูกใจนะคะ อยากได้รถสักคันหนึ่งก็เลยติดต่อไปนะคะ ตั๊กก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้ให้นะคะ ก็ทำการส่งมอบอธิบายการส่งค่างวดเซ็นเอกสารรับรถเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นช่างก็สอนแนะนำวิธีการใช้รถนะคะ วิธีการรักษารถดูแลรถนะคะ ถูกอกถูกใจไปอีกเช่นเคยค่ะ ปิดจบไปอีกหนึ่งเคสนะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ใครที่อยากได้รถติดต่อมาได้นะคะ 0877320599 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของตั๊กด้วยนะคะ